ชุดที่ใช้นะครับก็ เดิมๆ ก็จะเป็นรอกอัลฟานะครับ เป็นไดว่าอัลฟานี่ก็เปียกฝนมาก็เพิ่งล้างมาใหม่นะครับแล้วก็คันของ ลิโตคาริต้านะครับผมปี สองพันยี่สิบสอง ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ชุดเหยื่อที่ใช้วันนี้ ก็จะเป็นตะกั่ว ทองเหลือง หนึ่งจุดแปด กรัม แล้วก็ปลายาง นะครับ ห้าจุดห้า เซนหรือห้าเซนก็ไม่รู้ตัวเนี้ยเป็นปลายาง ล็อกป๊อปเปอร์นะครับผม shock lead ยี่สิบปอนด์ นะครับ วันนี้ก็จะมาลองลุ้น กับคลองหนึ่งดูก่อน หมายแรกเลยว่าจะเป็นยังไง ไปเริ่ม วันนี้ก็ลุยคนเดียวโดดๆนะครับเมื่อวานออกกันหลายคนแต่ไม่ได้เอากล้องมาถ่ายคลิปนะครับเมื่อวานปลากัดดีมาก ก็ รวมๆได้ตัวกันก็ เยอะพอสมควรนะครับ เสียดาย วันอาทิตย์นะครับเมื่อวานวันอาทิตย์นี่ผมไม่คิดว่าปลามจะกัดดีนะ ก็เลยไม่ได้เอากล้องออกไปถ่ายแต่ที่ไหนได้โอ้โหผิดคาด กัดโคตรดีโคตรมันนะครับ นี่เราก็ค่อยๆเลาะตามริมตลิ่งตามอะไรไป ปลาน่าจะอยู่ช่วงริมตลิ่งนะครับช่วงนี้ ยังไม่ออกน้ำลึกแน่นอน อ้าวว่าไงครับป๋ามาแต่เช้าเลยวันนี้ กัดยัง ยังเลยครับเพิ่งมาถึงเนี่ยเพิ่งเปิดกล้องเนี่ย ผมเห็นหมายด้านหลังนะ สวยมากเลย ตอนนี้เรามาอยู่กันที่คลองประเวศนะครับคลองประเวศบุรีรมย์ที่เชื่อมต่อกับตรงวัดลานบุญนะครับ ก็เดี๋ยวจะลอง ลองมาลุยตรงนี้ดูก่อนเห็นเป็นช่อง มันน่าลุ้นอ่ะ ไม่เล็กก็ใหญ่แล้วครับ ผมว่าโอกาสมีตัวนี่สูงมากเลย ถ้าไม่โดนช็อตนะ แถบนี้ก็มีคนช็อตบ่อยด้วยขนาดคลองใหญ่นะเนี่ย แต่มันน่าลุ้น เผื่อบางทีตีไปตีมาเผื่อฟุกเจออ่าพวกปลานิล size size โลนะไซส์ใหญ่ แถบนี้ปลามันชอบเข้า ใช่ป่ะ ใช่ หมูก็ปลากัดนะครับ ตึกเหมือนเหมือนกันนะ <laughs> สีน้ำมันยังใหม่ๆอยู่เลยอะ กัดครับกัด อยู่ปะ วิ่งอยู่วิ่งอยู่ โอ้โหมันเอาแต่เหยื่อไปอีกแล้วท่านผู้ชม เออขนาดส่งขนาดนี้นะ มันเล็กจัดเลยเหรอ วิ่งปี๊ดเลยครับสายเนี่ยเห็นนะ เอาแต่เหยื่อ เดี๋ยวนะผมใส่เหยื่อใหม่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยว นี่ไง หลุดไปแล้วหลุดไหม ไม่หลุดเว้ย ว้ายมันตื้อๆโอ้โหตัวเล็ก เอาจนได้ครับ ย้ำไปย้ำมานะครับเอาจนได้ แต่ไซส์ก็ ปลาเค็มครับไซส์เล็กเป็นหน่อยนะครับผม เนี่ยไซส์อย่างนี้นะครับ <laughs> โอ้โห ว่ามันกัดแบบเบามากเลยนะมันตื้อตื้ออยู่ก็ ว่าสายมันวิ่งแปลกๆนะก็เลยลองสับดูหัวท้ายเป็นแต้มครับผม ไปเดี๋ยวไปตามชมตัวต่อไป เหมือนมีตัวไล่นะครับน่าจะตัวเล็กมั้ง ไล่แล้วก็หยุด ไล่มาขนาดนี้น่าจะคว้านะแต่ไม่ยอมคว้า นี่ไงโฉบไปแล้วโฉบไปแล้วโฉบไปแล้ว อืมแต้มที่สองครับ โอ้โห จุดเดิม เฮ้ยจุดนี้ปลาเยอะดิเว้ย ยืนย้ำอยู่โดนเฉยเลย ด้านหลังนะครับยืนย้ำอยู่ โฉบเอาจริงๆเนี่ยครับแต้มเนี้ย สวยเลยครับ กัดหนอนยาง ห้าจุดห้า เซนนะครับผม ตะกั่ว หนึ่งจุดแปด กรัม โอ้สวยงามครับ เฮ้ยสุดยอดไปเดี๋ยวไปหาแต้มที่สามครับไหลมาเรื่อยๆ กัดแล้ว มีสายอยู่อุ้ยหลุดเลยมีสายอยู่ อุ้ยหลุดเลย มีสายด้วยท่านผู้ชม โอ้โห สายไม่ตึงนะครับเมื่อกี้โหเสียดายอ่ะ เฮ้ยเสียดายอ่ะตัวใหญ่ด้วย ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ตรงแถบคลองวังใหญ่แล้วนะครับอันนี้ชุมชนคลองวังใหญ่ เดี๋ยวเราค่อยๆไล่เดินไป ช่วงนี้เราก็ยังยังได้ขับรถอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะเอารถไปจอดอยู่ตรงสามแยกบนสะพานเลย ช่วงนี้เราก็ล้อตีตามหลอดคลองเล็กไปก่อน เดี๋ยวเราจะไปตั้งหลักจริงๆคือคลองใหญ่ ก็เดี๋ยวจะลองมาลุ้นดูนะครับว่าแถบนี้จะมีตัวกัดไหม มันน่ามีกัดอยู่นะตามริมตลิ่งตามอะไรเงี้ย เสียบเข้าไปใต้ต้นไม้ โอ้ยค่าสายตาแว่นผมเปลี่ยนไปเยอะเลยอะ ลายพ้อยเลย มัวมาก <laughs> เมื่อกี้ก็ตอนจังหวะขับรถมาผมยิงปลานิลได้มาสองตัวนะแต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ ถ้าถ่ายไปมันก็มองไม่เห็นมุมกล้องนะครับ ไม่เห็นตอนยิงอยู่ดี ก็เลยเดี๋ยวจะมาสรุปผลงานกันดูว่าตอนเย็นเราจะได้ปลานิลกับปลาช่อนทั้งหมด เท่าไหร่นะครับ หนอนที่ผมใช้ก็จะเป็น ห้าจุดห้า เซนนะครับเหมือนเดิมยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ใส่ตัวเบ็ดเบอร์สองตะกั่ว หนึ่งจุดแปด เหมือนเดิม โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่คลองที่เราตั้งใจจะมาเดินนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่คลองวังใหญ่ มันเป็นคลองอ่าทางเนี้ย เห็นไหมด้านหลังผม จะเป็นแถบสามแยกนะครับด้านหลังผมตรงนี้จะเป็นสามแยก แต่เราจะเดินขึ้นไปแถบบนนะครับ เพื่อที่ตามล่าหาตัวนะครับผม รอบที่แล้วอ่ะผมมาได้หลายตัวนะแต่ ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิป รอบนี้มากะหาเต็มๆเลยกะว่ายังไงก็ต้องเอาคลิปให้ได้ครับรอบนี้ ไปเดี๋ยวเก็บสัมภาระเก็บอุปกรณ์ใส่ใต้เบาะนะครับแล้วเราก็จะเอาถุงปุ๋ยเนี่ยเดินขึ้นไปแถบบนกัน ไป โอ้โห ตัวแค่นี้ ดูท่านผู้ชม โอ้โห ปล่อยปล่อยครับปล่อย มา เราก็จะทำการปล่อยนะครับ ตัวมันเล็กจัดเลยอะดูดิแค่นี้เองอะ ไปลูก โตแล้วเจอกัน มันเล็กเกินนะครับ เก็บไม่ได้เลยอะ เราก็จะเอาของที่จำเป็นไปเท่านั้นนะครับผม ก็อย่างอันนี้ กระสอบนะครับ ต้องเอาไป แต่เราเดินเราไม่รู้จะเดินได้ถึงไหนนะครับเพราะฝนก็เริ่มมาแล้วนะครับมืดตึ๊บมาเลย มันจะได้ผลงานอยู่แค่นี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวไปลุ้นกันดู ได้เท่าไหนเท่านั้นครับ จะได้ไม่ต้องเดินเข้าไปลึกๆจะได้หลบฝนได้ทัน กลัวเข้าไปลึกๆแล้วไม่มีที่หลบฝนนะ เดี๋ยวจะเปียกเหมือนเมื่อวานเนี่ยแบบโอ้โหเมื่อวานผมโคตรทรมานเลยเปียกโซกไปหมดเลย หนาวก็หนาว กระโปรงกระเป๋าเนี่ยโอ้โหเปียกโซกแบบ โอ้ตายกางเกงเกงยีนนี่เรียบร้อยหมดเลยครับ เราจะไม่ย้ำนานนะ มันมันมืดมืดจัด เดี๋ยวค่อยเดินไล่ขึ้นไป ถุงปลาเดี๋ยวค่อยย้อนกลับลงมาเอา ใต้สะพานไปเลย มับไหม กัดยากๆเดี๋ยวก่อนตัวลงตัวเล็กกัดเดี๋ยวจะไม่ปล่อยเลยเนี่ย จะเก็บให้เรียบ
ปลาอยู่ระดับไหนยังไม่รู้เลยนะ ผมก็ไล่ริมตลิ่งไว้ก่อนนะครับ ริมตลิ่งถึงน้ำประมาณคืบถึงสองคืบประมาณนี้ ตรงนี้นะครับตอนคุยกันนะครับบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยผม คุยกันปุ๊บ กัดดีมากเลยนะ เสียงตุ๊บตับตุ๊บตับตอนคืน ลองลองเล่นกลางวันดูครับดูจะมีกัดไหม แต่คลองนี้ผมไม่เจอคอกเลยนะ มีก็มีแต่ไซส์ป๊อกอย่างเงี้ยปลา ยังไม่เจอไซส์ใหญ่ ต้องลองควานดู โอ้ลมมันพัดอะ ตกปลาจ้า ครับฝั่งนู้นลองลุ้นดูมันจะกัดไหม ถ้าเป็นปกติอ่ะถ้าผมยืนฝั่งนู้นแล้วลากมา อ่าลากแนวแนวยาวนะ กัดง่ายมาก แต่ถ้าตีจากริมเนี้ยไปฝั่งนู้นอ่ะ โอกาสที่จะกัดนี่ น้อยน้อยมากเลยนะ ที่ผมเคยมาเล่น หมายแถบนี้นะครับ มันต้องตีลากแนวยาวอย่างเดียวเลย ถึงจะมีโอกาสโดนสูง ลองลุ้นดูเอ้ยยะ กัดว่ะกัดว่ะ กัดว่ะครับท่านผู้ชมใต้บ้านน้าเลย นี่นะถ้าน้าดูคลิปนี้นะผมเอาปลาใต้บ้านน้ามาแล้วนะ <laughs> นี่นะครับ เรามาแบบสบจังหวะตอนเขาไปทำงานนะเขาไม่อยู่บ้านนะครับผม แล้วก็มันหลอยปลาบ้านเขานี่ ใส่ <laughs> นี่นะครับผมเอาไปแล้วนะ เดี๋ยวรอบหน้าเอาปลาเอาเอาอาหารมาไว้ให้ปลาอีกนะเดี๋ยวผมมาตกอีกโอเคอะ <laughs> โอเคผมได้เก็บครับ ดีนะครับฝนไม่ตกซ้าหัว ยังยังเปิดโอกาสให้เราได้ตีต่อนะ โอเคเก็บตัวเบ็ดเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปอีกสักหน่อย เดี๋ยวค่อยกลับมาเอาถุงปลา ฝั่งโน้นเราปล่อยพักไว้ก่อนครับเราเอาตัวไปละ เมมก็จะเต็มนะครับจะไปได้ถึงไหนเนี่ย ตรงนู้นก็น่าโดนนะครับท่านผู้ชม สวยมากเลย น่าโดนน่าโดนไม่เป็นไรตรงนี้ไม่กัดไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรา ข้ามไฟอีกสักหน่อย ได้ ประมาณห้าหกตัวแล้ว เมื่อวานไม่ได้มาเมื่อวานไปที่อื่น <laughs> กัดไหมกัดไหม เฮ้ยมีเม็ดนะครับมีเม็ดนะ ไม่รู้ว่าตามเหยื่อหรือว่ายังไงนะครับ ลองย้ำไปอีกสักที ถ้าถ้ามันตามเหยื่อก็ได้กัดแน่ครับไม้นี้ อ่าโอเคแสดงว่าไม่ได้ตามเหยื่อนะน่าจะ มุดหนี ย้ำอีกสักที เห็นเหลี่ยมมันสวย <laughs> นี่ไง อุ้ยกัดละคายนะจ๊ะกัดละคาย บุ๊บเลยนะครับเมื่อกี้ ตัวมันเล็กตัวมันไม่ใหญ่นะตัวมันยังไม่ขึ้นไซส์ ตัวน่าจะประมาณเท่านิ้วโป้งเนี่ย <laughs> กัดเหยื่อ เราลองไปด้านหน้ากันหน่อยโอ้โหตัวเบ็ดเปิดเลยดีนะผม ดีนะผมไม่ตีซ้ำเข้าไปอ่ะทำงั้นเสียตัวเหยื่อแน่ ลืมเช็คตัวเบ็ด เนี่ยตรงนี้ก็น่าโดน แต่ไม่เจอปลาไซส์ นี่ไง วิ่งวิ่งหลุด หลุดครับท่านผู้ชม ไม่เก็บสายอีกแล้วเห็นไหมผมข้อเสียตอนช่วงนี้นะ ไม่ยอมเก็บสายเช็คสายให้ดีนะ เนี่ย โอ้โห ได้เป็นเกล็ดมาแทนนะท่านผู้ชม เนี่ย เนี่ย <laughs> โอ้โหไม่รู้จะรีบไปไหน ไอ้น้อยมึงตีคนเดียวไม่มีใครมาแย่งมึงหรอกค่อยๆใจเย็น <laughs> อ่าฮะฮะชักไม่เข้าท่าแล้ว ชักไม่เข้าท่าแล้วหึมหึมแล้ว อยู่ต่อได้ไหมเนี่ย
พี่ถ่ายนะครับ พี่ทำอะไรครับถ่ายลงยูทูบเหรอพี่ ช่องพี่ช่องอะไรอ่ะ
น้อยแล้วศูนย์
เดี๋ยวผมไปกดติดตาม
ครับผม
พี่ชื่ออะไรนะ
โน่นตรงสะพาน
ช่องช่องพี่ชื่ออะไรอ่ะ
น้อยร้อยอสูร
น้อยร้อยอสูร
ผมว่าผมต้องเปลี่ยนเมมมาใช้ใช้อ่าเท่าไหร่นะ ร้อยร้อยยี่แปดแหละ ร้อยยี่แปด ถ้าหกสิบสี่มันถ่ายไม่พอนะวันหนึ่งเนี่ย <laughs> เอาจริงๆผมถ่ายตอนนี้ผมถ่ายนี่ หกสิบสี่นี่ไม่พอเลยอะเต็มเต็มเต็ม เราอยากจะแบบว่าถ่ายได้ทั้งวันแล้วเดินให้สุดเดินให้แบบ สุดๆเลยนะมันมันทำไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมขอระยะเวลาสักพักก่อน เก็บตังค์ซื้ออีกสักหน่อย เอาร้อยยี่สิบแปดไปเลยให้แบบว่าเดินถ่ายได้แบบว่าทั้งวันอย่างเงี้ย นี่ถ่ายพอมาได้ครึ่งทางยืดได้เต็มซะแล้วแล้วเรามาเราไม่ได้มาแค่จุดนี้จุดเดียวนะครับเรามา กว่าจะมาถึงคลองวังใหญ่เนี่ยใช้เวลา ผ่านหมายนู้นหมายนี้มาก็พอสมควรนะตีจากตรงที่อื่นมาด้วย พอมาถึงนี่เมมเต็มเนี่ยโอ้โหจบเลย กะจะมาเก็บบรรยากาศเก็บ ภาพวิว สภาพหมายให้นะๆได้เข้ามาเล่นกันด้วยนะ เลยอดเลย ไม่เป็นไรครับผมขออภัยจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้า เดี๋ยวหาเมมมาให้แบบเต็มๆเลยแล้วอัดมาให้ชมกันแบบ เต็มกราฟอะ <laughs> นะ อายาฝนลวงแล้ว เป็นไรใจเรายังสู้ สู้ไม่ได้นะเจอสภาพนี้สู้ไม่ได้แล้วครับต้องเข้าร่มแล้วครับ ต้องเข้าร่มแล้ว <laughs> เอาแล้ว เจเค ฝนมาครับท่านผู้ชม อ้ายดีนะครับยังมีร่มไม้อยู่ตรงนี้นะถ้าไม่งั้นผมตายเลย จบเลยและเปียกซกแน่เดี๋ยวรอดูสภาพอากาศอีกสักแป๊บหนึ่งนะถ้าไม่หยุดก็จะสรุปผลงานเลย ตอนนี้ก็ตีเล่นไปก่อนรอ เสียดายครับโอ้โหสามีเวลา เข้ามาขนาดนี้แล้ว เฮ้ย ปลาเอาขาด ปลานี่วา เนี่ยเนี่ยเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหม ไปแล้วครับขาดแล้ว โอ้ย มันเล่นช็อคผมขาดอีกแล้วจุดนี้ที่เดิม ช็อคผมไม่มีรอยนะต่อใหม่ๆนะครับ มันเอาไปแล้ว มันมันบึกแบบแปลกๆนะ ตอนแรกผมนึกว่า ติดขยะ ที่อยู่ที่สายมันค่อยๆออกนอกออกนอกออกนอกพอสับแล้วขาดเลย หัวสับไม่ได้แรงเลยอะสับเบาๆเอง ฝนหยุดให้ผมละ มีโอกาสตีต่อนะครับผม อ่ะเท่าไหนเท่านั้น เราว่าผมว่าต้องต้องเดินขึ้นบนหน่อยแล้วล่ะ นี่ไงครับโดนอีกแล้วครับ <laughs> หน้าบ้านนาอีกแล้วนะ <laughs> ขโมยปลาอีกแล้ว <laughs> สองตัวแล้วเนี่ยใต้บ้านเนี่ยสองเมื่อกี้ก็ได้ไปตัวหนึ่งนี่ได้อีกตัวหนึ่งแล้วเนี่ย
น้าขโมยหน้าบ้านไปสองตัว
นี่นะครับ ใส่ป๊อกป๊อก นิดนิด <laughs> ขโมยใต้บ้านเขานะครับ ไปซื้อขนมกินป่ะ ไปซื้อขนมกินกันป่ะ <laughs> มุงกอไผ่เอ้ยใช่ไหมเออมุงกอไผ่ น่าลุ้นนะครับวันนี้น่าลุ้น ปกติมายังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะวันนี้มารู้สึกว่ามันจะสวยนะ นะ ลองเคาะออกนอกมั่งในมั่งนอกมั่งในมั่งนะครับ สลับสลับกัน ไม่ใช่ว่าตีย้ำอยู่ที่เดิมที่เดิมๆนะครับ ถ้าที่เดิมอย่างเดียวบางทีเราหาตัวกันมันหายาก ลองสลับนอกในนอกในนะ ปานบางทีมันวิ่งอยู่เรื่อยๆบางทีมันไม่วิ่งก็จริงอะแต่ เราตีด้านในแต่ที่ไหนได้ปลาอยู่ด้านนอกเงี้ยถ้าเราตีแต่ด้านในอย่างเดียวเราก็ไม่เจอตัวหรอก นะครับผม ต้องค่อยๆควานไป เดี๋ยวฝั่งโน้นเดี๋ยวผมจะเจาะเข้าไปที่หลัง เอาตรงนี้ก่อน เราจะสลับสลับกันไปเคาะมั่ง ลากมั่งนะ ลากช้ามั่งเร็วมั่งช้ามั่งเร็วมั่งนะครับตาม อ่า action เนี่ย กัดละเห็นไหมกัดละ กัดละเห็นไหม กัดแล้วก็สาดเรียบร้อยครับอีกหนึ่งแต้มนะครับ ไซส์อย่างนี้ <laughs> ครับไซส์ปลาเกลือนะครับผมไซส์ปลาเกลือปลาเค็มนะครับ ก็ยังได้นะครับไซส์นี้โอเคนะครับผม ไปเลยครับมุมสวยๆอย่างนี้เก็บไว้ไม่ได้ครับต้องเสียบ น่ามีลุ้นน่ะ น่ากัดมากนะครับ พื้นมันเป็นแนว slope เลยนะ ที่ผมมองดูตอนเนี้ย slope แบบสวยเลยอ่ะค่อยๆไล่ความลึกลงไปอ่ะ โอกาสที่จะกัดสูงอ่ะ มันไล่ง่ายครับถ้าถ้าระดับอย่างนี้ไล่ง่าย หาตัวง่ายเลยแหละ อยู่ที่ว่าตัวมันจะอยู่หรือเปล่า กลับถึงบ้านแล้วครับทุกคน เดี๋ยวมาสรุปอุ้ย แผ่นกระดานไม่ค่อยจะดีอะเดี๋ยวมาสรุปผลงานกันครับ กี่ตัวกี่เต็มเอากระมังแป๊บ ฝนก็ตก ปลากระสับขาดอะไรก็ไม่รู้วันนี้ ปลานิลเน่าแล้วมั้ง แต้มเนี่ย สอง สี่ห้าหกเจ็ดรวมปลานิลด้วยมันเจ็ดแต้ม อือหือจะเน่าอยู่แล้วอือหือ แต่ปลาช่อนปลาช่อนเอ้ยปลาช่อนยังเป็นอยู่ โอเคยังปลาช่อนยังแข็งแรงครับ แล้วรอบหน้าจะไปที่ไหนกันต่อเดี๋ยวไปติดตามชมกันโอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ